สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรีวิวไหมขัดฟันครับ วันนี้มาดูของใหม่ครับ ยี่ห้อเนี้ยผมไม่เคยลองเลยนะครับ เป็นของ เทสโก้ โลตัส นะครับ ใช้ชื่อว่าคุ้มค่านะครับ ความยาวสุทธิ ห้าสิบ เมตร เทียบกับคอนเกตนะครับ ผมเคยใช้ของคอนเกตอ่ะ จะยาวแค่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้แค่ สี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเกตอ่ะ เจ็ดสิบเอ็ด เลยครับ แต่ปัญหาคือว่าไหมขัดฟันที่ผมใช้ได้อะจะต้องเป็นลักษณะแบบเส้นเล็กแล้วก็บาง เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับ ว่าอันนี้ผมใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้นี่ก็เสียดายเงินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ มาแล้วครับ ก็รูปลักษณ์ก็เหมือนไหมขัดฟันทั่วๆไปครับ ดูแล้วน่าจะเป็นเส้นเล็กครับ ดีใจมากครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ผมก็ใช้ได้สองอย่างแล้วก็คือ Big C แล้วก็ของ โลตัส นะครับ ราคาก็ถูก รู้สึก Big C น่าจะถูกกว่านิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมเอา Big C มาให้ดูนะครับ นี่นะครับของ Big C ของ Big C เนี่ยรู้สึกเนื้อเหมือนจะละมุนกว่า แล้วความยาวก็ ห้าสิบ เมตรเท่ากัน แต่ราคาผมจำไม่ได้นะครับ ยังไงถ้าเกิดใครที่ฟันชิดนะครับ ก็ต้องซื้อพวกนี้แหละครับมาใช้ แต่เดี๋ยวโลตัสผมต้องไปลองอีกทีนึงนะครับ แต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยผมว่าเส้นเล็กโอเค เส้นนุ่มเส้นนิ่มแบบเนี้ยผมใช้ได้ครับเหมือน Big C นะครับ ก็รีวิวสั้นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่ายี่ห้อเนี้ยผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวไปลองดูเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ อันเนี้ยใช้ได้ แต่ถ้าเกิดให้ผมเลือกนะ ผมว่ายังคิดว่า Big C ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปช็อปโลตัสเราก็อาจจะลองเอาอันนี้มาใช้สำหรับคนฟันชิดนะครับ ถ้าเกิดฟันชิดเนี่ย ใช้เส้นใหญ่บางทีมันใส่ไม่เข้ามาดึงดึงไหมไม่ออกไง น่าจะเข้าใจกันสำหรับคนที่เป็นแบบนั้นนะครับ ลองดูครับ ขอบคุณมากครับ